กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกวันนะครับ งวดวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับแม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ หงกับจิ้งจกสองตัวขึ้นบน ช้างหกหัวลงล่างนะครับ ถอดรหัสนะครับ ให้มานะครับ สอง เจ็ด หก หก เก้า สอง เจ็ด หก หก เก้านะครับ แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเลขนะครับถอดรหัสนะครับ ได้มานะครับสอง เจ็ด สอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า ห้า อีกรอบนะครับ สอง เจ็ด สอง หก สอง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า หก เก้า เจ็ด ห้า เก้า ห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณสองพฤษภาคมนี้นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชม ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมหกสี่นะครับบนล่างนะครับอาจารย์ช้างผู้ชนะสิบทิศนะครับ ไม่ต้องกลับนะครับให้มานะครับแปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้า แปด เจ็ด สี่ แปด เจ็ด ห้านะครับสองตัวนะครับแปด เจ็ด แปด แปด เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด ห้า สี่ แปด ห้า แปดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ช้างผู้ชนะสิบทิศนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับหลายสำนักหลายอาจารย์นะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ โชคดีมีโชคนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับเราจะรวยไปด้วยกันนะครับสองพฤษภาคมนี้นะครับ สุดท้ายได้สุดฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับกราบสวัสดีครับ